ขีปนาวุธของอิหร่านเริ่มทะยานเข้าหาเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง บางลูกถูกยิงในลักษณะวอลเล่ ซึ่งหมายถึงการระดมยิงพร้อมกันหลายลูกเพื่อกดดันระบบป้องกัน เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมแพทริออตต้องรับมือกับสถานการณ์ภายใต้ความกดดันสูงสุด โดยข้อมูลเปิดเผยว่ามีการยิงสกัดอย่างน้อย สองถึงสี่ ลูกต่อขีปนาวุธศัตรูหนึ่งลูก และการยิงรวมกันครั้งนี้เป็นการระดมยิงระบบแพทริออตที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพสหรัฐ ระบบ THAAD ล้มเหลวป้องกันไฮเปอร์โซนิกไม่ได้ อิสราเอลฝากชีวิตไว้กับระบบป้องกัน Patriot Pac สาม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับมีรายงานจากสื่ออย่างนิตยสาร New Week นะครับของอเมริกาเขียนเอาไว้นะครับว่าระบบป้องกันขีปนาวุธ THAAD ของอเมริกาเนี่ยนะครับไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธเยเมนในอิสราเอลได้หลายครั้งท่านผู้ฟังครับปัจจุบันนั้นกลุ่มนักรบในเยเมนนี่แหละครับเป็นเพียงกลุ่มนักรบเดียวที่ยังหลงเหลือและยังทรงอิทธิพลสามารถก่อความเดือดร้อนความรำคาญต่ออิสราเอลได้อย่างต่อเนื่องและเนื่องจากนะครับว่าพื้นที่ของเยเมนนี่แหละครับมันมีขนาดใหญ่เหมือนกับอิหร่านการจัดการจึงไม่ง่ายพอๆกันอเมริกานำเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินทรูแมนนี่แหละครับมาลอยลำขนอาวุธถล่มอย่างหนักเกือบเดือนนะครับแต่ก็ไม่ทำให้กลุ่มฮูตีในเยเมนนี่แหละครับยุบไปกลายเป็นว่าอเมริกาเองนี่แหละครับต้องสงบศึกกับทางฝั่งเยเมนหลังจากที่เสียเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด Super Hornet สองลำติดกันขณะที่จอดอยู่บนดาดฟ้าของเรือทำให้ทรัมป์นี่แหละครับต้องสั่งหันหัวเรือกลับเพราะว่ากลัวเสียหน้าถ้าเผื่อมีขีปนาวุธฮูตีนี่แหละครับมันเผลอไปสร้างความเสียหายให้กับเรือ ยู เอส เอส Truman
في آخر الكلمة لا يفوتنا أن نتوجه
สถานการณ์ ที่กลุ่มฮูตีที่ดูเหมือนว่ายังตอแยไม่เลิกยังมีการ
إلى كل الأنظمة والحكومات في عالمنا الإسلامي
ใช้ขีปนาวุธโจมตีเข้ามาในดินแดนของ
بالنصح لهم والتذكير لهم بمسؤوليتهم
อิสราเอล อย่างต่อเนื่องแม้ว่าการโจมตีหรือว่าการ
تجاه ما يحصل من توتر كبير جدا بين الهند وباكستان.
ปะทะกัน ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลมันจะยุติ ลงตั้งแต่วันที่
هناك تحريض أمريكي للهند ضد باكستان.
สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาจากการที่ท รัมป์นี่แหละครับ
ينبغي أن يكون هناك جهود كبيرة لاحتواء هذا التوتر
ดูเหมือนว่าสั่งเด็ดขาดให้ทั้งสองฝ่ายยุติการโจมตีกันแต่ดูเหมือนว่าเบื้องหลังนี่แหละครับมันมีเบื้องหลัง
والسعي لإفشال المساعي الأمريكية
หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่
إثارة حرب كبرى مدمرة ما بين الهند وباكستان.
ทรัมป์ต้องการ ให้การปะทะกันมันยุติลง
بدأت مساعي إيرانية محمودة،
ท่านผู้ฟังครับ
يفترض أن يكون هناك مساعي أكبر أوسع
อิหร่านตอน นี้ดูเหมือนว่ากำลังส่งของเล่นชิ้นใหม่
لاحتواء هذا التوتر، لأن الأمريكي له مآربه وأهدافه
ให้กับ พันธมิตรที่ดีที่สุดของอิหร่านในปัจจุบัน ซึ่งไม่นับรัสเซียที่ดูเหมือนว่าสงคราม
من إثارة مثل هذه الفتن والمشاكل.
สิบสอง วันนี่แหละครับรัสเซียนั้นยังไม่แสดงความช่วยเหลือใดๆต่ออิหร่านแม้ว่าอิหร่านนั้น จะส่งทั้งโดรนซาเอ็ดขีปนาวุธพิสัยสั้นไปช่วยรัสเซียในการสู้รบกับยูเครนแต่ดูเหมือนว่าสงคราม สิบสอง วันนี่แหละครับ รัสเซียยังไม่แสดงความชัดเจนใดๆในการช่วยเหลืออิหร่านขณะเดียวกันดูเหมือนว่ามีกลุ่มนักรบฮูตีเพียงกลุ่มเดียวนี่แหละครับที่แสดงความเป็นพวกกับอิหร่านและพร้อมจะต่อต้านทั้งอเมริกาและอิสราเอลถ้าเผื่อสงครามยังดำเนินการต่อไปมันจึงกลายเป็นว่า กลุ่มฮูตีนี่นะครับซื้อใจอิหร่านได้ล่าสุดมันก็มีรายงานนะครับว่า ขีปนาวุธที่ยิงมาจากเยเมนลูกใหม่ๆชุดใหม่ๆนี่นะครับมันมีความไม่ธรรมดามากขึ้นดูเหมือนว่าเหตุการณ์ล่าสุดมันเกิดขึ้นที่กลางกรุงเทลอาวีฟท่านผู้ฟังครับ
וואו!
ขีปนาวุธที่มันมีรูปร่างและวิถีที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเมื่ออยู่ในอวกาศ
וואי וואי וואי. הנה, נראה לי הוא ממשיך, הטיל ממשיך, תראי.
โดยทิ้งร่องรอยควันหนาทึบ ไว้คล้ายกับขีปนาวุธล่อนหรือว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงการสกัดกั้นนี่นะครับหากประสบความสำเร็จมันจะก่อให้เกิดแสงวาบและการระเบิดที่รุนแรงแปลกประหลาดบนน่านฟ้าดูเหมือนว่า
תראי, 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 תראי.
อิหร่านนี่แหละครับส่งขีปนาวุธชนิดใหม่ล่าสุดให้กลุ่มฮูตีทดสอบการใช้งานกลายเป็นว่าอิหร่านนี่แหละครับต้องการให้อาวุธชนิดใหม่ๆที่อิหร่านนี่แหละครับยังมีใช้อยู่นั้นส่งไปให้กลุ่มกับฮูตีโดยที่กลุ่มฮูตีนี่แหละครับก็มีความพร้อมร่วมใจในการจะทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะการทดสอบประสิทธิภาพระบบป้องกัน THAAD ของอเมริกาที่อยู่ทางด้านตอนใต้ของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งและมันเกิดขึ้นแล้วทางตอนใต้ของอิสราเอลที่มีฐานทัพของอเมริกาประจำการอยู่รวมถึงมีระบบป้องกัน THAAD ประจำการอยู่ด้วยท่านผู้ฟังครับในสงคราม สิบสอง วัน กับอิสราเอลนี่นะครับระบบ THAAD ของอเมริกาได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่าการใช้การจริงในสนามรบจริงครั้งแรกนั้นดูเหมือนว่ามันจะล้มเหลวเหมือนที่นิตยสาร Newsweek รายงานนี่นะครับ THAAD ไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธที่บินขึ้นไปสูงในอวกาศได้ จึงไม่สามารถจัดการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกได้ที่บินอยู่นอกอวกาศพร้อมกับการออกแบบที่ยิงได้ทีละลูกนี่นะครับมันกลายเป็นปัญหาเพราะถ้าเผื่อว่า อิหร่านยิงขีปนาวุธหลายๆลูกพร้อมๆกันนี่แหละครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกจรวดต่อต้านนี่แหละครับมันไม่เพียงพอที่จะใช้งานต่อไปลูกจรวดป้องกันกำลังจะหมดลงจากสต็อกของอเมริกาอีกด้วยขณะเดียวกัน สงครามที่เกิดขึ้นเพียง สิบสอง วันนี่แหละครับของการทำสงครามกับอิหร่านนั้นระบบป้องกันแอโร่ของอิสราเอลนั้นก็กำลังจะหมดลงด้วยเช่นกันรวมถึงขีปนาวุธอื่นๆที่นำมาใช้งานเป็นจำนวนมากที่อิสราเอลนี่แหละครับขนไปถล่มอิหร่าน ในช่วงเวลา สิบสอง วันนี่แหละครับก็กำลังจะหมดลงเช่นกัน เหตุการณ์ล่าสุดที่ตามมาก็คือมีรายงานนะครับว่าสหรัฐได้มีการอนุมัติการขายอาวุธมูลค่า ห้าร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับอิสราเอล ซึ่งมันรวมรวมถึงชุดอุปกรณ์ เจ แดม สำหรับระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์นะครับ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ชุด และก็ชุดอุปกรณ์ เจ แดม สำหรับระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง จำนวนอีก สามพันสองร้อยแปดสิบ ชุด มันยังรวมถึงขีปนาวุธขั้นสูง เพื่อใช้โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเพิ่มเติมอีกด้วย เพื่อเติมสต็อกให้กับขีปนาวุธของอิสราเอลเตรียมใช้งานในโอกาสต่อไป ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ พร้อมกันนี้ยังมีรายงานนะครับว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐนั้นได้ตัดสินใจระงับการส่งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศและอาวุธความแม่นยำสำคัญสำคัญอื่นๆไปยังยูเครน โดยอ้างถึงปริมาณอาวุธในคลังที่ไม่เพียงพอภายในสหรัฐ และการตัดสินใจดังกล่าวนั้น รายงานระบุนะครับว่าได้รับแรงผลักดันมาจากนายเอลบริส ดอนบี้นะครับปลัดกระทรวงกลาโหมฝ่ายนโยบาย เกิดขึ้นหลังจากที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยนะครับตรวจสอบคลังอาวุธส่งผลให้เกิดความกังวลว่าจำนวนกระสุนปืนใหญ่ขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศและอาวุธความแม่นยำทั้งหมดนี่แหละครับมันกำลังจะลดลงตามข้อมูลจากแหล่งข่าวสามรายที่ทราบเรื่องนี้เนี่ยครับซึ่งให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Politico อาวุธที่ถูกระงับการส่งมอบให้กับยูเครนได้แก่ ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแพ็กสามหรือว่า Patriot นี่แหละครับกระสุนปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ระบบจรวดนำวิถีหลายลำกล้อง จี เอ็ม แอล อาร์ เอส นะครับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศฟิม เก้าสิบสอง สติงเกอร์ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เจ็ด Sparrow นะครับรวมถึงขีปนาวุธ เอ เจ เอ็ม หนึ่งสี่สี่ เอส ไฟ ด้วย และมีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับที่ขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันอาจจะย้ายตำแหน่งเปลี่ยนเส้นทางไปที่อิสราเอลแทนท่ามกลางกระแสความขาดแคลนของขีปนาวุธและก็ระบบต่อต้านระบบป้องกันภัยอากาศอย่างหนักอย่างเช่น Patriot ที่มีการใช้งานเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้อเมริกาเคยระงับการส่งขีปนาวุธให้กับยูเครนมาแล้วก่อนที่ขีปนาวุธล็อตนี้นี่แหละครับมันจะย้ายตำแหน่งมาที่อิสราเอลอีกครั้งหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นี่นะครับมันเป็นครั้งที่สองก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นก่อนการโจมตี สิบสอง วันในสงคราม สิบสอง วันที่อิสราเอลโจมตีกับอิหร่านและครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันจะย้อนรอยประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งและนี่นะครับมันอาจจะกำลังกลายเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นของการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลที่กำลังจะเกิดขึ้นผ่านสัญญาณการสะสมอาวุธรอบใหม่ของอิสราเอลรวมถึงการพบกันของทรัมป์และเนทันยาฮูที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับมันอาจจะกำลังกลายเป็นจุดสนใจอีกครั้งหนึ่งว่าอเมริกาและอิสราเอลจะดำเนินการต่อไปอย่างไรถ้าอิหร่านยังดึงดันที่จะเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมต่อไป สิ่งสำคัญในเหตุการณ์ที่อเมริการะงับการส่ง จรวดระบบป้องกันโดยเฉพาะ Patriot Pac สาม ครั้งนี้เนี่ยครับมันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่างไปถึงทางฝั่งสงครามรัสเซียยูเครนด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมารัสเซียมีการโจมตีขนาดใหญ่มีการขึ้นบินของตู เก้าสิบห้า และก็ตู หนึ่งหกศูนย์ มีการใช้ขีปนาวุธจำนวนมากกว่า หกสิบ ลูกในการโจมตี และดูเหมือนว่าระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนนี่แหละครับไม่สามารถสกัดกั้นได้หมด มีขีปนาวุธ ยี่สิบสอง ลูกสามารถลอดพ้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศได้ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ถ้าเผื่ออเมริกานะครับเปลี่ยนเส้นทางของระบบป้องกัน Patriot Pac สาม นี่เลยครับมันอาจส่งสัญญาณให้ ปูตินนี่เลยครับโจมตียูเครนครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสัญญาณที่มันเกิดขึ้นนี่เลยครับดูเหมือนว่ายูเครนตอนนี้กำลังจะได้เผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะคาดคิดอีกแล้วล่ะครับ จากการถ้าเผื่อว่าอเมริกาไม่สามารถส่งระบบป้องกัน Patriot ได้ และสัญญาณนี้มันส่งสั่งให้ปูตินโจมตีครั้งใหญ่อีกครั้ง นั่นหมายความว่าหายนะมันกำลังจะมาเยือนยูเครนถ้าเผื่อระบบป้องกันนี่แหละครับไม่สามารถต้านทานการโจมตีขนาดใหญ่ของกองทัพขนาดใหญ่อย่างรัสเซียได้ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้มันมีตู เก้าสิบห้า อยู่ ห้า ลำ เตรียมอาวุธแล้วก็บรรทุกบรรจุขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง พร้อมจะโจมตียูเครนได้แล้ว และดูเหมือนว่าพร้อมจะโจมตีได้ทุกเมื่อถ้าเผื่อมีสัญญาณเกิดขึ้น สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าระบบป้องกันตะวันตกมีปัญหาแล้วล่ะครับ แย่งในเรื่องของลูกจรวดที่จะมาป้องกันกันแล้ว รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ